สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องที่นำเสนอความรู้กับเกี่ยวกับเงินตราต่างประเทศนะครับ ที่มีมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ เป็นองค์ความรู้นะครับในการสะสมเหรียญหรือว่าท่านใดที่มีเหรียญอยู่แล้วก็สามารถ มาดูคลิปนี้หรือวิดีโอนี้เพื่อเป็นความรู้นะครับ อัปเดตราคาเหรียญที่มีการซื้อขายกันของนักสะสมทั่วโลกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเหรียญมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ ที่ได้มีการซื้อขายกันเมื่อ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับว่า อัปเดตราคาแต่ละเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ และพร้อมประวัติของเหรียญดังกล่าวนะครับ สำหรับในเบื้องต้นของวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเอาเหรียญ ต่างประเทศนะครับ เหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีการซื้อขายกันจริงๆ หรือว่าที่มีใช้ในปัจจุบันนะมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับ ซึ่งก็ เป็นเหรียญที่ ยังไม่มีการซื้อขายที่มีราคาสูงนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้นะครับ ก็ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ ก็เป็นเหรียญสิบเซนนะครับ เหรียญสิบเซน เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ยังหาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับ มูลค่าของเหรียญก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ก็คือสิบเซนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ยัง หาได้ง่ายนะครับ เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ให้เอามารับชมรับฟังกันก่อน เพราะว่าเหรียญแต่ละประเทศนั้นก็มีเอกลักษณ์รูปแบบแตกต่างกันไปนะครับ ท่านที่ชอบสะสมเหรียญก็สามารถ สะสมเก็บไว้ ดูเล่นหรือว่าเอาไว้สะสมในอนาคตได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็เป็นเหรียญขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ รูปแบบของเหรียญนั้นก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นราคาที่ซื้อขายกันก็เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ ราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ เก่าแล้วนะครับ ด้านหลังของเหรียญถือว่ามีเอกลักษณ์สวยงามมากเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ซึ่งมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญราคาอาจจะลดลงมาบ้างนะครับ เพราะว่าสภาพของเหรียญนั้น มีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ไปดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงหลักแสนหลักล้านกันนะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญปี สองพันสอง นะครับ เหรียญปี สองพันสอง มูลค่าสำหรับเหรียญนี้ก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ละเหรียญแต่ละประเทศมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปตาม รูปแบบที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ ที่มีมูลค่าราคาหลักแสนหลักล้านกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราที่นำเสนอความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเหรียญราคาแพงหลายๆเหรียญนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ราคาหลักหลายๆแสนถึงหลักล้านนะครับ ซึ่งเหรียญที่เรานำเสนอนั้นก็ได้ค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันทางช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลดีๆในการ เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรานำเสนอเหรียญของต่างประเทศนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีความต่อเนื่องที่มีการซื้อขายกันโดยตลอดมานะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเหรียญแรกเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ สภาพโดยทั่วไปของเหรียญนะครับ ดังที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ โดยภาพรวมก็มีสึกกร่อนบ้างนะครับ ตามกาลเวลาแต่ว่าลวดลายลักษณะ ผิวหรือว่า อักขระต่างๆนะครับ พื้นผิวยังคงสมบูรณ์สวยงามนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ได้มีการซื้อขายกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ ถือว่าคงความสมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับ ขอบเหรียญนะครับ หรือว่า รูปแบบอื่นๆบนพื้นเหรียญนะครับ ก็แสดงถึงความสวยงามคมชัดนะครับ ก็ส่งผลทำให้ราคาเหรียญนี้นะครับ ที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เหรียญ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งก็ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่มีการซื้อขายกันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความน่าสนใจนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายท่านนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง มูลค่าหน้าเหรียญก็ หนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ว่าราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันนี้ก็มีมูลค่าสูงถึง แปดแสน กว่าบาทนะครับ ท่านใดมีสะสมอยู่แล้วหรือมี พบเจอที่ไหนสามารถเปรียบเทียบดูได้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองกันนะครับ ว่าจะมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับ จากที่ท่านดู ภาพนะครับ ก็มีรอยเขยื้อนนะครับ เนื่องจากการผลิตเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ มีรอยเขยื้อน ถ้ามองดูเผินๆก็อาจจะ คล้ายๆตาลายนะครับ แต่ว่า บล็อกเหรียญนี้นะครับ เมื่อมีการผลิตขึ้นมาทำให้ ลวดลายต่างๆ ไม่ว่าเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขต่างๆ มีรอยเขยื้อนนะครับ มีการเขยื้อนออกมาสองชั้นนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เพราะว่าโดยสภาพของเหรียญนั้นยังคงสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ภาพที่ท่านเห็นก็เป็นภาพด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ มูลค่าหน้าเหรียญนะครับ หนึ่งเซนนะครับ เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าเหรียญนี้นั้น ถึงแม้มูลค่าหน้าเหรียญจะเขียนไว้ว่า วันเซนนะครับ หรือหนึ่งเซนนั้น ราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าหาไม่ได้เลยนะครับ ในปัจจุบันนี้ที่มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ เป็น เหรียญที่ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ดูด้านหน้าของเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สามกันนะครับ ว่าเหรียญนั้นจะมีมูลค่าและมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็เป็นรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีความสวยงามนะครับ สภาพของเหรียญโดยภาพรวมแล้วก็ยังคงความสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นก็มีการประกาศขายและก็มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็เป็นสัญลักษณ์นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คือนกอินทรีนะครับ ด้านหลังของเหรียญนั้นแสดงถึงมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ ก็คือหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหลังก็ สึกกร่อนไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ราคาที่ซื้อขายกันนั้น ลดลงไปเลยนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ท่านใดพบเจอที่ไหนก็สามารถ นำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ว่าที่ท่านมีนั้นมีรูปแบบลักษณะ ตรงตามที่เราได้นำเสนอไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่สี่ว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรและมูลค่าราคาที่ซื้อขายกันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญทองคำนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ถือว่า คงรูปแบบที่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งผู้ที่เก็บสะสมเหรียญดังกล่าวนี้ถือว่าเก็บเหรียญดังกล่าวไว้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบ เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่าน ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้หลายๆท่านที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ต่อไปนะครับ อาจจะรู้สึกตกใจนะครับ กับมูลค่าราคาของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่ง ราคาสูงถึงหลักล้านอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญที่ยังคงความสมบูรณ์สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ ถือว่ายังคงสภาพที่สมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ สุดยอดเหรียญที่หายากนะครับ ราคาที่มีการซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับ ปี สองพัน ยี่สิบห้า นะครับ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับเหรียญนี้นั้น ก็ได้มีการซื้อขายมูลค่าต่อหนึ่งเหรียญนะครับ มูลค่าต่อหนึ่งเหรียญอยู่ที่ราคา สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการเหรียญดังกล่าวนี้ก็ ถ้าสภาพเหรียญสวยๆนะครับ ก็จะส่งผลทำให้มูลค่าของเหรียญที่มีการซื้อขายกันนั้น มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทั้งหมด สี่ เหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนถึงหลักล้านกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปก็จะมีเหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญที่เรานำมาเสนอนั้นก็ได้มีการค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ